สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาครับ วันนี้มาปะกับ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วครับ เหมือนนานไหนเนี่ยเตือนนะครับเนาะ ไปซื้อเป็นกินมันบ่จับอกจับใจครับเนี่ยกินคนเดียวครับ เครื่องถึง เครื่องปรุงถึงเหมาะนะครับ ก่อนอื่นครับ เอาไข่ไก่ตอกลงไปครับสักสองสามแกนนะครับเนาะ คั่วไข่ไว้ก่อนนะครับเนาะ ผัดซีอิ๊วนี่ครับเป็นเมนูหนึ่งครับที่ อ่าเนี่ยเมื่อได้ก็ ถึงบุเบอร์ครับเนาะนะครับไปซื้อเป็นกินจานสี่สิบห้าสิบครับ เนี่ยคนเดียวซื้อว่าเป็นกิโลกิโลเลยครับเส้นครับ ก่อนอื่นครับ เอาหมูนะครับ หมูสดเขาครับซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับเนาะ นะครับลงไปคั่วกันมันครับ ใส่หอมขาวไปหน่อยครับให้มันหอมครับหลังจากนั้นครับเอาเส้นครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราซื้อมาครับลงไปผัดครับในกระทะครับ ผัดเหมือนครับผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่นะให้มันไม่ติดหอมกลิ่นกระทะครับ หลังจากนั้นปรุงรสเลยครับตามที่ชอบครับ ตัดด้วยน้ำตาลให้น้อยครับ ผงปรุงรสตามใจชอบเลยครับขั้นตอนนี้ครับบ้านไหนมักหยังก็ใส่เลยครับ นะครับโรยด้วยห่อน้ำมันหอยครับผม นะครับ ซอสฝาเขียวลงไปหน่อยครับ เติมซีอิ๊วดำลงไปหน่อยหนึ่งครับ คนไปคนมาครับผม โอ้เมนูนี้มันเหมาะครับใส่ซีอิ๊วดำแล้วสีมันจะงามๆครับเนาะ ผัดเส้นจนมันมีกลิ่นไหม้ของกระทะครับเมนูนี้ครับ หลังจากนั้นครับเอาผักคะน้าที่เราลวกไว้นะครับเนาะ นะครับ เอาผักคะน้าไปลวกก่อนครับมันจะได้ผัดกำเดียวกับสุกเลยครับเนาะ เอาไข่ที่เราคั่วไว้ครับลงไปผัดกับเมนูผัดซีอิ๊วของเลยครับ ผัดไปผัดมาครับ โอ้ยกลิ่นมันจะหอมเลยครับ เป็นเมนูเห็นเมนูหนึ่งที่ล้ำครับ อาหารง่ายๆครับผมเรียบร้อยครับผัดซีอิ๊วสูตรอาหารเหนือบ้านเราครับ นะครับตักใส่จานครับ กลิ่นมันออกครับหอมเลยครับเมนูนี้ครับลองไปแงะไปทำพอได้ครับเน้อครับเหมาะครับเหมาะแต่ครับเมนูนี้ครับ โอ้ยหอมหอมซุยๆเลยครับผม ครับมากินข้าวด้วยกันนะครับเน้อเมนูผัดซีอิ๊วนะครับเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วครับเนาะ ลำๆเลยครับผม ปากันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ